ก๊อปปี้อย่างท่านั่งคำพูดของพิธีกรรายการดังๆแต่มันไม่เหมือนมันตลก งัดออกมาลักเหรอ นี่เหรอคือความสามารถหลากหลายเห็นมีความสามารถเดียวตอนนี้คือ เป็นสัตว์มีปีกวงเล็บแมงดาเป็นได้ดีออกมาจากสันดานโดยแท้นะแต่อันเนี้ยฉันมองไม่เห็นว่า มันจะไป งัด หลักฐานหรืองัดความสามารถออกมาตรงไหนมันเป็นการเลียนแบบแต่เลียนแบบได้ไม่เหมือนและไม่ได้สมจริงอะไรเลยแล้วมานั่งในรายการสัมภาษณ์กันไปกันมาประหนึ่งว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำพาดพิงถึงอดีตพ่อของลูกอีกโอ๊ยจะบ้าตายคิดกันมาได้คอนเทนต์แบบนี้แล้วบอกว่ามีอะไรแปลกใหม่มาให้ เอฟ ซี ดูทำได้แค่นี้เหรอ อืมนี่แหละนะเขาเรียกว่ากรรมทันตาก๊อปปี้ทั้งต้นฉบับก๊อปยังไงมันก็เหมือนแมงดาอยู่ดีก็คิดว่าอะไรโปรเจกต์ใหม่เพิ่มความสามารถเพิ่มอะไรเหรอ เท่ากับผัวใหม่ถามเมียตอบแล้วกอดกันตลกว่าตลกจริงๆคิดได้ไงสมองอันเนาะแขกรับเชิญเท่ากับสปอนเซอร์เจ๊ดันดันทุกทางที่สามีเด็กอยากทำ ฉันก็ว่าอยู่รายการอะไรมันคือมันเหมือนคุ้นๆอยู่นะ ที่ไหนได้อ๋อความสามารถลอกการบ้านนั้นแหละที่หนึ่งก็เป็นเหมือนกัน เงินทุนคงเยอะอยู่นะแม่หมอสนับสนุนกองทุนสำรองเลยนะ หมอลำสาวเบี้ยวสนับสนุนกองทุนในการทำรายการครั้งนี้ เด็กน้อยอยากเป็นผู้กำกับอยากเป็นพิธีกรให้สาวแก่เป็นคนลงทุนสานฝันให้เด็กน้อยต่อไปจะอยากไปเป็นอะไรอีก เจ๊ดันเจ๊ผับเจ๊เปขอให้บอก เมียเขาเนี่ยก็ดันนะ แต่ว่าไม่เต็มดูจากพฤติกรรมที่แสดงออกมาสงสัยเวลานั่งในรถด้วยกันไม่มีเวลาพูดเลยต้องมาทำเป็นรายการอวดผีคุยกันสองคนผัวเมียอะไรแบบนี้ แรงๆอย่าว่าฉันนะ เอาจริงๆเนี่ยฉันเคยเห็น ยุงข้าวเรคคอร์ดออกแถลงว่า ผัวใหม่นางมาร่วมงานแค่ฤดูกาลนี้เท่านั้น จบฤดูกาลก็แยกย้าย ยกเว้นว่าผัวนางจะติดใจไม่แยกย้าย จะแยกย้ายยังไง ผัวเมียกันเมียเงินไม่ทันหมดเลยไม่มีทางแยกย้ายแน่นอน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาขี่รถสัมภาษณ์ทำรายการก่อนนั่งรถเหลือง แต่นี่จัดรายการพูดทำอย่างอื่นน้อย อย่าตามแขวะเขาทุกเรื่อง อย่าตามหลังเขาทุกอย่าง หัดมีสมอง มีความคิดเป็นของตัวเองบ้าง สัมภาษณ์ผู้ถูกกระทำ น่าสงสารนะ ไม่จบไม่สิ้น ไปดูหลายเพจมาตลกมาก จะเป็นเจ๊หรือเป็นแมงดา ใครอ่านและคิดว่า เออ มันน่าสมเพชจริงๆนะ คนหนึ่งก็เป็นสาวแก่ ที่อยากสนับสนุนผู้ใหม่ผัวเด็ก ให้ดูดี แต่มันก็ไม่ดูดี เพราะมันไปก๊อปของผัวเก่ามาทั้งหมด ไปก๊อปความคิด ไปก๊อปการแสดง ไปก๊อปรายการ ทำท่าทางเหมือนพิธีกรรายการดังต่างๆ คือโปรเจกต์ใหม่ที่นางว่าก็คือโปรเจกต์ก๊อปปี้อดีตพ่อของลูก และนางก็น่าจะเป็นคนลงทุนให้พูดด้วยแหละ ฉันเห็นแฟชั่นเมื่อคืนนี้ที่นางใส่ขึ้นเวที แฟชั่นอะไรเนี่ย ใส่สูทกับกางเกงยีน แมงดาทำไปได้นะ ใส่สูทกับกางเกงยีนคือแฟชั่นอะไร costume ทำงานหรือเปล่าคะ costume ทำไมทำงานได้แย่ขนาดนี้ ทำไมไม่ดูแลเสื้อผ้าศิลปิน เสียภาพพจน์คู่จิ้นนางเอกดังหมดนะคะ แต่เมียเนี่ยยังบอกว่า เนี่ยเขาจะโยนทิ้งนะ ใครเป็นคนออกแบบเสื้อให้เขาเนาะ มันไปกันคนละทิศละทางเลย ทุกอย่างเนี่ยแหละ นี่หรือคือคนเก่ง ขอขำ กางเกงไปนาหน่อยนะ เอาจริงๆนะ ทั้งผัวใหม่นาง ทั้งตัวนาง เป็นคนที่ไม่เคยให้เกียรติอะไร อยากใส่ยังไงก็ใส่ อยากทำอะไรก็ทำ บ้าๆบอๆไปวันๆ อย่างน้อยให้เกียรติคนจ้างคนดูบ้าง คุ้มค่าเงินหรือเปล่า ถึงว่าแหละ ลิเก ถึงจมอยู่กับที่ ไม่มีไว้แค่ไหว้ครู แม้แต่คนสระบุรี ยังไม่มีคนรู้จัก รู้จักแต่หาเกาะ แดดไปวันๆ ตั้งแต่คู่จิ้นเก่าละ เราก็เป็นคนขี้เกียจนะ เป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นอีกหนึ่งเนี่ย เขาจะใส่ใจเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบแมงดากับอดีตพ่อของลูกเนี่ย มันแตกต่างกันนะ การแต่งตัวเนี่ย อดีตพ่อของลูกเขาจะใส่ใจ เสื้อผ้าหน้าผมต้องอัปเกรดตลอดเวลา การแต่งตัวต้องดูเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันเป็นการให้เกียรติคนดู ให้เขาคุ้มค่าที่เสียเงินซื้อบัตรเข้ามาดู แต่อันนี้แปลกๆ ดูเหมือนขี้เกียจทำคอนเทนต์ ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้า อยากใส่อะไรก็ใส่ สองคนนี้เนี่ยถ้าได้เป็นผัวเมียกัน เหมาะสมกันมากๆ ก่อนนั้นนางเอกพาพระเอกไปดูรถ ใส่ชุดเดรสสีแดง กระเป๋าสะพายสีขาว รองเท้าดำ บุคคลสาธารณะอะเนาะ ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร กาลเทศะ บางครั้งก็ต้องบอกสักหน่อย ไหนบอกถึงคนดูจะน้อย ก็ทำให้เต็มที่ นี่คือเต็มที่แล้วเหรอ ฉันไปดูเนี่ย ถึงคนดูจะน้อย เธอก็ต้องแต่งตัวให้เกียรติสถานที่นะ แต่มันก็เหมาะสมกับนางนั่นแหละ นางก็ไม่เคย เทสดีเลยนะ แต่ก่อนเนี่ย อดีตจัดแจงหาให้ใส่ ถึงจะสวยดุจนางพญา ตัดภาพมาตอนนี้ ฉันว่า ฉันชอบใส่รองเท้าแตะ แต่งตัว สบายสบายอยู่บ้าน เออ ก็ตามนั้นแหละ แต่งตัวสบายสบาย แต่จะมาขึ้นเวที คืออะไร จะมีผัวใหม่ทั้งที ก็น่าจะหาดีๆกว่านี้หน่อย บางทีลูกน้อง ก็น้อยอยู่แล้ว อย่างจะรีบลำ รีบเต้น แล้วก็วิ่งตามผู้ชาย อะไรจะขนาดนั้น มีเงินไม่มีผัวก็ไม่ตายหรอกนะคะ คิดใหม่ตอนนี้ยังทัน อีกอย่าง แฟชั่นอะไรอีกเนี่ย นี่เหรอเสื้อสูทกางเกงคาโก้ ก็มา ทำไมไม่ให้เกียรติคนดูหน่อย อายุน้อยๆแต่ไม่มีความล้ำสมัยเลยนะ แต่งตัวไม่เข้า สภาพนี้เขาเรียกไม่ได้ใส่ใจ ในการแสดงอะไรมากมาย เพราะคนดูไม่ค่อยมี บางที พ่อ คนนี้เนี่ย ก็ดีกับลูกนะ แต่ไอ้พ่อใหม่เนี่ย โอ้โห นางก็ไม่สนใจดราม่า คอนเมนต์อะไรหรอก เอาตรงๆ ไม่มี พระเอกลิเกก็ดังได้นะ แต่เอาไอ้ลิเกแมงดาเนี่ย มาทำไมดราม่าเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนบางอย่าง ที่ทุกคนติติง มันก็ควรเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เพราะไม่ชอบ แต่มันพูดตามเนื้อผ้า แต่นั่นแหละนางมั่นนางไม่ฟังหรอก